ເປັນຫຍັງຕ້ອງໄປເລືອກ ເຂົາ ແລ້ວ ຮັກ ສອງ ເຮົາເຈົ້າເອົາໄວ້ໃສ ສັນຍາທີ່ເກັບໄວ້ ມັນຄົງເປັນພຽງແຄ່ລົມປາກ
น้องหยุดใส่ชุดสีชมพูหล่อจัง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับยาหยีผู้สาวยิ้มหวานหรือ Yayee Jomkan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยาหยีจะมา reaction เพลงเจ้าเลือกเขาของ STS73 แล้วก็น้องตาเจ แล้วก็น้องหยุดสาละวัน เราไปฟังเพลงกันเลยไหมเราไปฟังเพลงกันเลย แต่ก่อนที่จะไปนะคะยาหยีไม่ได้ reaction มา 1 เดือนเต็ม ทุกคนต้องคิดถึงยาหยีแน่เลยยาหยีหนีไป stream เกมมา มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับยาหยีเหมือนกันนะคะ ก็ <laughs> แต่ก็คิดถึงพี่ๆก็เลยมา reaction สักหน่อย เพลงนี้ยาหยีก็ยังไม่ได้ฟังนะคะ จะมาฟังพร้อมๆกับพี่ๆนะคะ เราไปฟังเพลงกันเลยไหม เราไปฟังเพลงกันเลย เราไปกันเลย น้องผู้หญิงเป็นดาว TikTok น่ารักมากเลย
ພໍແລ້ວບໍ່ເອົາແລ້ວກັບຄວາມຮັກລວງຫຼອກ ເປັນຈັ່ງໃດລະຂ້ອຍຕອນນີ້ ຖືກເຂົາຖິ້ມມາຈະແບບຟຣີໆ ຫົວໃຈເອີຍ ໂອ້ຫົວໃຈເອີຍ ໄປຫຼົງຢູ່ໃນພະວົງຂອງເຈົ້າ ຮູ້ລະບໍ່ມັນເປັນຈັ່ງໃດ ມັນເຈັບມັນຈ້ຳຢູ່ໃນຫົວໃຈ ຂໍຈັກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຈິງຈັງ ແລະບໍ່ເຮັດໃຫ້ພັງໄຫຼ ຂ້ອຍຢາກຈະຮູ້ວ່າມີຄົນໃດທີ່ເຂົ້າມາເພື່ອດູແລໄວ້ ບໍ່ຢາກຈະເຈັບອີກຄັ້ງ ຍັງທໍລະມານຢູ່ຫົວໃຈ ບໍ່ຖືກກັບເຈົ້າ ເຈົ້າຄົງບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິເຈັບສ່ຳໃດ ໃນຕອນທີ່ເຈົ້າຕົວະຂ້ອຍວ່າໝູ່ສຸດທ້າຍກໍຄືຄົນໃໝ່ ເຈົ້າເລືອກມັນເອງ ດຶງรั้งບໍ່ໄຫວ ຈຳເປັນຕ້ອງປ່ອຍເຈົ້າໄປ
ຍັງຕ້ອງໄປເລືອກເຂົາແລ້ວ ຮັກ สองเฮาเจ้าเอาไว้ใส
อุ้ยน้อง STS 73 เสียงละมุน
สัญญาที่เก็บไว้ มันคงเป็นเพียงแค่ลมปากหัวน้องกับเขาเคยเป็นแฟนเก่ามานานหลายปี เจ้าเลยไปคืนดี คนที่เจ้าเคยมีใจ STS73 yeah โอ้แม่คนดีในตอนนี้นั้นเจ้าจากลา
เรียกอยู่หน้าบ้านตะโกนเรียกใช่ไหม
เจ้าเลิกไปกับคนเก่า ตัวอ้ายคนนี้คงเสียน้ำตา
เขาอยู่กับคนเก่าใช่ไหม
ชีวิตของข้อยในตอนนี้นั้นเปรียบเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวเศร้า เจ้าเลือกจะเลิกกับข้อยและไปเริ่มใหม่ต่อกับเขา ข้อยมันดีบ่พอหรือเจ้าต้องการคืนดีกับคนเก่าความมักที่มีให้กันในตอนนี้นั้นมันคงต้องเหงาเจ้าขึ้นไปกับเขาขอให้เจ้านั้นมีความสุขตัวอ้ายที่อยู่ทางนี้ถึงแม้สิเหงาก็คงต้องสู้ต่อไปอันมีบางครั้งบางคราคิดฮอดเวลาเคยมีความสุขเชื่อมันในใจเสมอมาบางว่าสักวันคงสิมาลาย ทุกคนต้องสิมาลาย บ่มีไผจะอยู่ตลอดกาล สัวฟ้าดินสลายทุกคนต้องจากกัน โอ้ยโอ้ย STS 73 yeah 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 yeah.
เป็นหยังต้องไปเลือกเขาแล้วฮักสองเฮาเจ้าเอาไว้
น้องหยุดใส่ชุดสีชมพูหล่อจัง
ใส สัญญาที่เก็บไว้ มันคงเป็นเพียงแค่ลม ปากหัวน้องกับเขาเคยเป็นแฟนเก่ามานานหลายปีเจ้าเลยไปคืนดี คนที่เจ้าเคยมี ใจ
ทุกคนเกิดมาก็คงต้องตายจากกันใส่คำสัญญาเจ้าว่าสิอยู่ไปจนนิรันดร์เจ้าคงบ่หวนกลับมานี่มันเรื่องจริงบ่แม่นนิทานถึงแม้นสิรวยล้นฟ้าคงซื้อบ่ได้ดอกคำว่ามือวาน คงซื้อบ่ได้ดอกคำว่ามือวาน โอ้โอ้โอ้ยคิดฮอดเจ้าเด้ เป็นหยังต้องไปเลือกเขาแล้วหักสองเฮาเจ้าเอาไว้
รักของสองเราจะเอาไปไว้ไหน
ใส่ สัญญาที่เก็บไว้ มันคงเป็นเพียงแค่ลมปากหัวน้องกับเขาเคยเป็นแฟนเก่ามานานหลายปีเจ้าเลยไปคืนดี คนที่เจ้าเคยมีใจ
เป็นหยังต้องไปเลือกเขาแล้วฮักสองเฮาเจ้าเอาไว้ ใส สัญญาที่เก็บไว้ มันค งเป็นเพียงแค่ลมปาก อ้ายฮู้ว่าน้องกับเขาเคยเป็นแฟนเก่ามานานหลายปี เจ้าเลยไปคืนดี คนที่เจ้าเคยมีใจ
เพลงจบแล้วนะคะ เป็นเพลงที่ซึ้งมากๆเลย สุดท้ายเจ้าก็กลับไปหาคนเก่าเนี่ย สุดท้ายเธอก็กลับไปหาคนเก่าอยู่ดี ถ้าการที่เราไม่สามารถลืมแฟนเก่าได้ เราก็ไม่ควรที่จะเดินหน้าต่อไปทำให้คนอีกคนเจ็บใช่ไหม หนูก็นั่นแหละ มันก็เลยทำให้หนูตอนนี้เลยยังแบบไม่มีใครเป็นเจ้าของหัวใจ เพราะว่าการที่เราลืมคนเก่าไม่ได้แล้วยัง move on ไม่ได้ ถ้าเราไปคบกับอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งเขาจะไม่โอเคสำหรับอีกคนหนึ่งเขาจะรู้สึกไม่โอเค แล้วก็รู้สึกปวดใจแบบเนี้ย ทุกคนคะอย่าลืมไปฟังเพลงเจ้าเลือกเขานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยาหยีด้วย แล้วก็ใครจะให้ยาหยี reaction เพลงอะไรก็ใต้คอมเมนต์นะคะ ก็จะค่อยๆทำให้เนาะ เพราะว่าทุกคนขอมากันเยอะมากเลย ก็จะพยายามนะคะ จะพยายามมาบ่อยๆ ยาหยีไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ มาจุ๊บทีหนึ่ง